สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเที่ยวชมท่าอากาศยานสกลนครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าท่าอากาศยานสกลนครของเรานั้น มีเป็นอย่างไรบ้างนะคะ บรรยากาศดีไหมนะคะ ตอนนี้เป็นรอบนอกของลานจอดรถนะคะ ก็จะมี รถจอดซึ่งบรรยากาศก็จะร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้ สำหรับที่จะให้ร่มเงากับรถนะคะ แต่ว่ายังไม่มีหลังคานะคะ อันนี้คือบรรยากาศของลานจอดรถ นะคะ ส่วนนอกก็จะมีที่นั่งสำหรับผู้ รอรับ ผู้โดยสารที่กำลังจะมา จากกรุงเทพมหานครนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงพักเที่ยงนะคะ ก็จะมีสายการบินที่ปรากฏอยู่ที่สกลนครก็จะมีของ นกแอร์นะคะ แล้วก็แอร์เอเชียค่ะ ตอนนี้ตามเข้ามาดูด้านในของ สนามบินของเรานะคะ ก็จะมี ถนนข้ามทางม้าลายนะคะ ตอนนี้ก็จะมีที่โล่งว่าง ที่โล่งนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่า เครื่องบินยังไม่ได้ลงมาถึงที่สกลนครนะคะ บรรยากาศโดยรอบ เราก็จะเห็น ญาติๆนะคะ เข้ามารอรับ บรรยากาศนี่คือส่วนรอบนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในว่าบรรยากาศข้างในเป็นอย่างไรนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ที่รอพักของ ผู้โดยสารนะคะ ขาเข้านะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งขาออกนะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ ก็จะมีญาติๆนะคะ มารอรับ ตอนนี้วันนี้ แม่เหมียวก็จะมา รับลูกสาวนะคะก็คือดร.สายหมอกนะคะ ที่กำลังเดินทางมานะคะ มาเยี่ยมบ้านในช่วงวันเข้าพรรษา เนี่ยนะเด็กๆก็จะ อยู่ในสนามบินอย่างสนุกสนานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ เช็คอินนะคะ เช็คอินของแต่ละสายการบินค่ะ ที่รับรองพิเศษนะคะ ที่รับรองพิเศษสำหรับ แขกนะคะ หรือผู้โดยสารที่เป็น ระดับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในบรรยากาศที่ยังเงียบอยู่นะคะ เดี๋ยวสักครู่เครื่องบิน มาถึงที่สกลนครก็จะมีผู้โดยสารนะคะ ก็จะบรรยากาศก็จะคึกคักนะคะ ญาติๆก็จะเข้ามา ต้อนรับรอรับนะคะ ลูกหลานที่มาจากกรุงเทพค่ะ เดี๋ยวรอเครื่องบินมาอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะตัวนี้ก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับ แผนที่นะคะ ที่จะเป็นการแนะนำท่าอากาศยานนะคะว่า มีพื้นที่เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะดูทีละจุดทีละจุดนะคะ เห็นไหมคะตัวนี้ก็จะเป็น ที่เรา ทำนะคะในปัจจุบันนะคะ เป็นแผนปรับนะคะ ที่จะเป็น ที่บอกว่ามีแผนที่จะพัฒนา นะคะ ว่าท่าอากาศยานของสกลนครนะคะ แล้วก็จะมี พื้นที่เท่าไหร่นะคะ มีพื้นที่มีรายละเอียดที่ปรากฏในแผนภาพ รับผู้โดยสารได้จำนวนเท่าไหร่นะคะ จอดรถนะคะ ได้เท่าไหร่นะคะ รวมทั้ง แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ จากจุดที่ ห่างจากสนามบินสกลนครนะคะ ก็จะเป็น ว่าไปธาตุเชิงชุมใช้เวลา 10 นาทีในระยะทาง 10.8 กิโลเมตรสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาจาก ต่างจังหวัดนะคะ มีถ้ำผาแด่นนะคะ ก็จะมีแล้วก็นี่คือภาพจำลองนะคะ ที่จะเกิด ขึ้นหลังจากที่มีการสร้างเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ นี่คือสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับ นักท่องเที่ยวนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ มีหมู่บ้านท่าแร่นะคะ อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติ อุทยานแห่งชาติภูพาน แล้วก็พญาเต่างอยนะคะพร้อมกับระยะทางสำหรับการเดินทางนะคะ ค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศที่จะ ออกที่ประตูช่องนี้นะคะ เมื่อเครื่องบินมาถึงที่ ลานบินของสกลนครนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังรอญาติๆอยู่นะคะ ซึ่งเห็นแล้วก็จะมีจำนวนมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ มีการเปิดให้สามารถที่จะเดินทางได้อย่าง ปกตินะคะ ก็จะเห็นว่ามี บรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็จะมีนะคะลูกหลานมานั่งรอในบรรยากาศ ที่น่าสนใจนะคะ ทุกคนก็ใจจดใจจ่อนะคะ กินขนมซื้อของซื้ออะไรนะคะ รอ ญาติๆของเราอย่างใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่เครื่องบินจะมาถึงสักทีนะคะ รวมทั้งกับแมวเหมียวเองนะคะ ก็มารอเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะสำหรับ ผู้โดยสารที่เดินทางมาถึงสกลนครแล้วนะคะ ไม่มีญาติมารับหรือว่าที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ เราก็จะมีจุดรับบริการนะคะ ผู้โดยสารนะคะ จะเป็นรถตู้นะคะ รถตู้ที่จะบริการนอกเมืองนะคะ ก็จะมีบริษัทนะคะที่ติดตั้งไว้สำหรับเราติดต่อนะคะ ก็จะ เดินทางมาสกลนครได้อย่างสะดวกนะคะ แล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากที่จะ ลำบากในการเดินทางนะคะ เพราะว่ามีรถบริการถึงแม้จะไม่มีญาตินะคะ หรือว่าลำพังมาโดยเดินทางมาโดยลำพัง ตอนนี้เครื่องบินมาถึงแล้วนะคะ สถานการณ์ก็ เริ่มคึกคักนะคะ แล้วก็มองดูเหมือนกันว่าคนสวยมาถึงหรือยัง มาถึงแล้วนะคะ เจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ไปจบที่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ